อ่าหายใจเข้า ผ่อนออก อืมขยับแล้ว
มีแววนิดๆนะ
ดีเนาะ อ่ามีแววว่าจะดีนะรอบนี้นะ
อืมใช่ใช่
ขยับได้เนี่ยโอเคนะ
หันไปฝั่งนู้นนะ
ใช่ อันนี้ดีรู้สึก เพราะว่าจังหวะที่ผมปรับเนี่ยอันนี้สัญญาณดีมาก ก็ตอนแรกที่ทำตอนนี้ยังไม่ได้กดไอ้ที่ยังไม่ได้ปรับนะมันไม่มา
อืม
จับข้อมือ หายใจเข้า ผ่อนออก ข้างนี้ไม่ขยับไม่เป็นไร
อืมใช่
นอนหงายเลย เดี๋ยวสิ่งที่ต้องตามต่อก็คือ หลังกับเข่าข้างนี้แหละ เพราะถ้าเข่าข้างนี้ไม่ดีนะมีผลต่อการเดิน ยังไงก็มีปัญหาปัญหาไม่ถูกแก้
ใช่
ดึงอ่ะ